แป้งนะคะจาก V2 Revolution นะคะ ชื่อรุ่นว่า Wonder Beam ค่ะ ซึ่งแป้งตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยค่ะ ที่มีเทคโนโลยีนะคะ ที่ชื่อว่า Smooth Melting ค่ะ หลายคนนะคะอาจจะงงว่าSmooth Melting คืออะไรนะคะ มันคือนวัตกรรมนะคะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งช่วยที่จะทำให้ตัวแป้งนะคะ fix เข้าไปในหน้าของเรานะคะ อย่างเรียบเนียนนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะว่าเนียนจริงหรือเปล่าค่ะ นี่ค่ะ ก็อย่าลืมไปลองซื้อกันนะคะ กับแป้ง V2 Revolution ค่ะ รุ่น Wonder Beam นะคะ